นี่คืนบลาเธอ
มองไปจ่ายตลาด
ไปตลาดนะคะ คนขับรถ
ซื้อต้นไม้ก่อน
ไปซื้อต้นไม้ด้วย
ซื้อต้นคริสต์มาส
ยังไม่มี เน็ตมันช้ามีแล้ว
หิวข้าวมาก
ยังกินปลากระป๋องสองคำยังอด
ต้องเคี่ยวไหมมันจะร้อน
อีปอนมาเห็น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่สมปองค่ะ
สวัสดีแม่ครับแม่ลูกกำลังจะเดินนี่ไงดอกหญ้า
ไม่คนละ
นี่
มันต้องเป็นสีขาวเป็นเหมือน
ยาน้ำพุเหรอ
สีขาวเห็นไหมที่เป็นสบาย
ว่าไปขายอยู่ร้านขายหยาหรือวะ
สวัสดีคุณแม่ค่ะ
ไปไหนน่ะกำลังถามนะ
ไปไหนคะพี่นนท์
ใครอ่ะ
พระสิพริเอียงค่ะโอ้โหจัง
ตอนนี้กำลังจะไป ตลาดไปจ่ายตลาดนะครับเพราะว่าตอนเย็นลูกค้ามาเยอะ
สวัสดี สวัสดีพี่โทนค่ะ
สวัสดีพี่โทนครับพี่โทนเลี้ยงแจ่วฮ้อนน้องจ๋าหน่อยสัก5 ชุด
ผู้จัดการไม่ขับ
น้องจ๋ามันกลับมาแล้ว
หนูกลับมาแล้วนะคะ ใครจะเลี้ยงหนูที่ร้านหมอลำคาเฟ่ได้นะคะเบียร์เหล้าก็ว่ากันไป
แต่อยากกินเหล้าเนาะไม่มีคนเลี้ยง
เออไม่มีคนเลี้ยงเหล้าเรือใบเราเลยเนาะ
จะให้แม่สมปองเลี้ยงแม่
<laughs>
<laughs> แม่ เลี้ยงเหล้าลูกหน่อย2 กลมไม่แพงหรอกกลมละเท่าไหร่นะ
กลมละ 450
กลมละ 450 2 กลมก็900พอดี
ขับรถดีๆนะคะ
เดี๋ยวมิกลื่นลูกออกเอง สวัสดีเจ๊หมวยครับ สวัสดีปีใหม่เจ๊หมวยแล้วนะครับ
กักตัว กินเหล้าแก้โควิดได้นะคะ
แล้วแก้โควิด
ถ้ามีคนเลี้ยงเราพี่โทนจะใจดีเลี้ยงเราไหม หรือคุณแม่ก็ได้
ว่ามียังไม่ได้กินมาหลายมื้อเลย ยังเนี่ย
จัดไปค่ะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะเขาจะเลี้ยงคนจะเลี้ยงเฮาสินอ
จัดไปค่ะ
นอรัตนอรัตเอียง
อ๋อมาหาน้องเลย
ช่วยกันขายดีครับสวัสดีพี่เปิ้ลค่ะ
สวัสดีพี่เปิ้ลครับ
อาจจะเป็นพี่เปิ้ลก็ได้
อาจจะเป็นพี่เปิ้ลก็ได้เลี้ยงเหล้านะครับลีไม่เอานะพี่เปิ้ลมันแพงเกิน ลีกลมหนึ่งอ่ะเราสามารถเปิดมิกเซอร์เรือใบได้เลยนะพี่เกิล ตอนนี้เราปิดกระจกนะครับผู้โดยสารอยู่ข้างหลังนะครับรับเหมาได้นี่
แม่สมปองบอกว่ากินเหล้าไม่ดีเสียสุขภาพลูก
ว้ายแม่ แม่แกเครียดไงแม่ เจ้านายก็จะไปหารับเหมาส่งนักเรียนแล้วเนี่ย เฮ้ยเรารับเหมาส่งนักเรียนกันดีเนาะ
เออเยอะเบอร์
ตื่นเช้ากับตื่นเช้าไปส่งเสร็จแล้วก็มาขายของยามแลงเข้ากับไปรับนักเรียนมาขายเสร็จก็มาขายของ
ได้อยู่ได้อยู่
เราจะเอารถตู้ไปรับส่งนักเรียนนะครับจะรับเฉพาะนักเรียนแบบ VIP เท่านั้น
โรงเรียนอีมอน
เอ้ยมอนนั่นสิแม่ ไป100กลับ100นะครับ เราคิดเป็นวันละ เราจะดูแลอย่าง
สวัสดีแม่พันนีค่ะ สวัสดีครับลูกนนท์นะบอลูกขับรถดีๆนะคะ พี่เปิ้ลบอกว่าอ้าวจัดจัด
เอาจัดจัดขอบคุณครับขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับผม ตายเราเมาเหล้าอีกแล้วเย็นนี้
เมริเดียนสองกลมสำหรับพี่
เมริเดียนสองกลมสำหรับพี่เปิ้ลกราบขอบคุณเป็นอย่างงามๆมวนขนาดมวนมวนมาเด้อ หนาวไหมน้องน้องนนท์ไม่หนาวครับคุณพี่มาหาน้องหน่อยที่ร้านเดี๋ยวน้องจะเลี้ยงข้าว โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ เรามีสั่ง2ชุดแถมคุก1ขวดนะครับผมคุกขวดเล็กนะครับ
มันเข้ามาขวดใหญ่
ขวดใหญ่ ขวดใหญ่พวกผิด
ความคิดดีแม่บอกว่า
ความคิดอย่าง
<laughs> อีแบมแบมเราไปซื้อต้นไม้แก
เราไปซื้อต้นไม้
ฉันมาฉันก็เป็นคนสวนเป็นคนอะไรไปอาจารย์
เน็ต เน็ตคือ
คือเตา
เน็ตคือเต่ามากโอ้เน็ตไม่ค่อยได้จ่ายนะครับยังไม่ได้จ่าย
คือคนละละคือคนละละ
ส่งพิกัดมา
สวัสดีน้องป๊อป
พิมพ์พิกัดไปเลยนะครับว่าวัดโคกสว่างนะครับร้านนนท์อยู่ติดกับวัดโคกสว่างวัดโคกสว่างตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะฮะ
เป็นอย่างโอปานนท์ โอปาชยนันท์
เป็นอย่างโอป้าเป็นอย่าง
เพื่อนบอกว่าเป็นอย่างโอปาชยนันท์
อ๋อเราจะไปอะไรนะ
ไปซื้อต้นไม
ไปซื้อต้นไม้
้
ใช่ละ
สวัสดี
เสียบ
ค่ะ สวัสดีพี่ไก่ค่ะ
พี่ไก่ไหน
พี่ไก่ระเบียบ
พี่ไก่ระเบียบอะไร
มาค่ะพี่โอน พี่จ๋าสู้ๆค่ะ ปอบว่า มาเดี๋ยวปอบ
วัดทำไมมันไม่ใช่พวกมึง
มาเรียวบอกวันจันทร์ได้เหรอน้องบอกว่าน้อง
เนาะ
มาโรงเรียน เปิดร้านยังจ้าเปิดอยู่จ้า
เปิดทุกวันครับช่วงนี้ร้านเปิดทุกวันนะครับเราไม่ได้ ปิดร้านนะครับเพราะว่าเรากลัวไม่มีเงินใช้นะครับ
เธอบอกใช่ไหมบอก
ลองไปดูในนั้นสิมันได้ยินไหม
เอียงนะบทแทดเว้าไหม
สวัสดีครับ
ดังอยู่
ดังอยู่เหรอไม่เอาใหม่มันดัง
จับ เฟซมันเด้งแล้วมันดูไม่ได้
โอ้โทรศัพท์แต่ว่ามันคือโคตรเด้งนะเด้ง
มันห่างเนาะกันเป็น
มาพานหาเลย
จะถ่ายดูก็นายกไหนบ่เนี่ย
ใครหลบนายกว่าได้นะ
โอ้กล้องไปกระไดดอก
คืออันอย่าง อะไรนะเย็นจะไปกินแจ่วฮ้อนโอเคพี่โทนมาเลยพร้อมต้อนรับเลยครับผม สวัสดีเพื่อนราชาครับ
มีไม่มีอย่าง
มีไม่มีอย่างคุณเรียกว่าธรรมดานะแต่ดี
กาแฟเย็น3แก้วที่อุดรจ้าชยนันท์
บาสเขาเดี๋ยวไปส่งอัดช่องฟีดแข็งไปให้คุณบอ มาชัยภูมิแล้วค่ะแต่หนาว
แต่หนทางออกจากโรงเรียน
ออกจากโรงเรียน แต่ยังก็
มีแต่ป่า
จะให้น้องจ๋าไปรับ วันเสาร์นะ
<laughs> วันเสาร์ได้อยู่
วันเอาดีเอาวันศุกร์ตอนเย็นดีกว่า
วันศุกร์ตอนเย็นก็ได้น้องป๊อป
วันศุกร์ตอนเย็นเดี๋ยวพี่ให้จ๋าไปรับอยู่ในป่า
อยู่ในป่าเมซอนเหรอเดี๋ยวพี่ไปรับมาอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอาจ๋าเปิดก่อนว่าไมค์มันดังไหมเนี่ย
มันดังอยู่
ดังหรือไม่ดัง
น้องป๊อปฟังให้แน่ไม่ดังบอ
ไม่ดังชัดวะครับ
พี่น้องไม่ดังบอจ้าพิมพ์มาให้แน่จ้า
คือไม่เมียยังเหรียญว่าเป็นอยู่วะ
<laughs> ได้ยินบอจ้าพี่น้อง อุ้ยโรงแรมทำใหม่เหรอ
โอ้ยมันทาสีใหม่เฉยๆ
KD Home ทำใหม่
ไปซื้อต้นไม้ต้นละ40 บาท
ครับ
มันไม่มีเลย
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับดังจ้า
ดังอยู่
มันดังไหมหรือว่ามันดังเขาอันนี้ว่าเข้าใจ
<laughs> ดังไม่อยู่ไม่ดัง
เหรอ
เออ
ไม่ดัง
จริงเหรอคะอยากไปได้บัดนี้
จริงเหรอคะอยากไปที่นี่เอาจริงๆใครน่ะ
น้องป๊อป
ปอเปียว ดังจ้าขอบคุณครับ บ่ค่อยดังเอาผู้นึงว่าบ่ค่อยดังมาเลย สรุปแล้วจังไหนนี่อะไรยังไงบ่เข้าใจว่าไม่ก็นะ
คือว่าตีโค้งไกลแท้
หลุมนะลูก
เดี๋ยว เออเดี๋ยวดูให้หน่อย
เด้งออกอย่างเนาะ พออีจ๋าคือปนนอกจ้า
บัวละ เออ
รถจังไหนอะไรยังไง
ดังอยู่
บอมันดังแบบ บ่ชัดไหมมันเป็นแบบ
มันสวดบ่
บอมันบ่ดังแบบใสก็มีไหม
ต้องให้ดังเลยล่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เด้งละ
เอาไหมดู อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เลยว่าทางไทย เว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อ
แล้วก็ดังบ่ดัง
อย่าฟ้าวเปลี่ยนเครื่อง
ไม่ดังอยู่แต่ภาพ อย่างนะ ก็
แต่ภาพไล่ไล่เพราะว่าขับรถจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปชมต้นไม้นะคะทุกคน เรากำลังจะไปซื้อต้นไม้กัน
ต้นไม้ ตรงทุ่งไปนะ
เราจะพาไปชมป่า
ไม่ตัวนี้ที่จังว่า
เอียงนะ
มันต้องมาใส่ใกล้ๆปากมันจะดัง
น้องสีหอมก็ได้
แม่นอยู่ไหมตัวนี้มันต้องใกล้ๆปาก
เจียวหอนจักสุดแน่ค่ะ
เอาชุดเล็กหรือชุดใหญ่น้องสอ
พิกัด ซอระกา
พิกัดถ้า ชุดเล็ก100ชุดใหญ่150ถ้าไปส่งช่อระกาก็เราจะตีค่าส่ง200นะฮะเราจะไปส่งเลยลูกค้ารับไหมครับถ้าลูกค้าไม่รับก็ไม่เป็นไรครับ
เราส่งบริการได้นะคะ
พิกัดก็
เออเออ
ชุดเล็ก100ชุดใหญ่150ถ้าลูกค้าไม่รับก็ไม่เป็นไรครับ เป่าต้องเป่าลงกันไม่เหลือง
เสียงดีขนาดเสียงผู้ใดเนาะจ้าเสียงเสียนั่นบ่จ้า
ดังว่าไอ้เป่าไอ้เป่า ลมเขาบอก
เออ
มีลมบ่
ซื้อไปสองกลมแม่บอก
แม่ไหน
แม่สมปอง
เอา แม่ ไหนแม่บอกว่ากินเหล้ามันไม่ดีไง นั่นเสียงเมื่อเขาก็ว่ามันเข้ากันดังเลยเสียง
ไม่บ่ดังจ้าเสียงพี่สองคนมีระดับเสียงเท่ากัน
ใช่ใช่
ทั้งที่อีกคนใส่ไมค์อีกคนบ่ได้ใส่ไมค์จ้ะ
ดึกฉิบเนี่ยนะ นี่อย่างเหนียวมันไม่อย่างมันหรูครับตลอดเนี่ย
อภิวัฒน์ โคตวินพระเอกมากินเบียร์น้ำกันน่ะ ยุคโควิดบ่จ้าแม่นจ้ายุคโควิด
มาที่ร้านเลยครับมาที่ร้านเลย
มันเป็นกับตัวนี้หรือเปล่านี่
เสียบถอดออกไหมดิ บอสเสียบบอส เสียบแบบนี้เสียบ เสียบแบบนี้บอสเสียบ ไอ้ฮากูขับรถมึงก็เสียบได้เสียงปอบ พ่ออีกแล้ว
พี่วัด แป๊บนึงนะคะพี่น้องสมไม่ก่อน ข่อยมาเมื่อวานข่อยกระเถือกดาพี่น้อง เปิดบ่ เปิดใจบัน นี่บ่
เปิดแล้วมันเปิดแล้วเปิดแล้ว
สีแดงคืนสีแดง ข่อยมาเมื่อวานข่อยกระเถือกดาพี่น้อง ว้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
จะมีคืนสิ นนบ้านมึงอยู่ไกลครับ ว้าว
ไม่ได้ยินหรอ เปิดแล้วมัน
อยากไปหาน้องนนท์เด้
มาเลยครับผมต้อนรับเสมอ
พี่ยุ้ยตัวนี้ ลืมกูเลยเนาะมึงแล้ววะ
บ่ได้ลืมหรอกมึงน่ะมีผัวมีลูกมึงลืมกูมีลูกไหมกับบ่บอกกูห้ามึง ฮัลโหลฮัลโหล ดังบ่บ่
ยายเบียร์ยายเบียร์
กูบ่ดังอ่ะ ไม่ทำไมไม่ดังทำไมไม่ดังเดี๋ยวจะดึกลงข้างทาง
เอียงนะบ่ชัดเว้าไหม
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี ยับเข้ามา มีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี มันต้องลง ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
สวน
ชื่อเล วัตตา
ยายเบียร์ว่าพี่เบียร์ว่าไปใส่นอลีลาวดี
อันลีลาวดีกำลังจะไปซื้อต้นไม้ไปประดับร้าน มาดังนะ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่ อีหยังนะ โอ้ย สูงโพด อีหยังนะ บ่ชัดเว้าใหม่ เลวัด วิวกู
ได้ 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 ไปพ้อกันอยู่หนองเรือ บ้านยายโบ
บอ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  คาดไป งานนี่หยัง อย่าว่าไปงานเดียวกันได้อมื้ออื่นน่ะ
บ่ละ คนละงาน คนละงาน โอ้ย โอ้ย อีหยังนะ บ่ชัดเว้าใหม่ เรวัตฮักไผ เว้าใหม่
สวัสดีพี่เบียร์ครับ เป็นตะม่วนแท้บ่ม่วนดอก
ลีลาวดีสิพาไปซื้อต้นไม้
สวัสดีน้องบอสครับ
สวัสดีน้องบอสค่ะ สวัสดีนะคะ
น้องบอสบอกว่าน้องบอสไม่สบาย
น้องบอสเป็นอะไรเหรอ ทำไมถึงไม่สบายอ่ะ ไข้ใจเหรอ
พอละ
ทอง นี่มันบอกที่จะสั่นละ อุ้ย รถพ่วง
รถพ่วงเหรอ
สะออนลีลาวดี ว่าไปเลยนะคะ เจ้าต้องมาไล่ออนไลน์เลยพี่เบียร์
บ่เคยได้แค่ดอก
เออ ไปนั่น มื้อไปชวนกัน ไปอันนั้นก็ว่าสิมา เจอกัน เจอกันก็บ่เห็นมาจักเทื่อ
แต่มีผัวเนี่ย ผัวรักผัวหลงเนี่ย อยู่แต่นำผัว กบแต่ไข่ เลี้ยแต่ไข่เขาอยู่นั่นล่ะ ศูนย์
พี่นนท์บ่รับเป็นเพื่อนเลยจ้า เพื่อนเธอเต็มบ่
เพื่อนมันเต็มครับผม เราจะไปรับด้วยนะครับ เออ
ใจเย็นๆ เด้อพี่น้อง สวัสดี อย่างนี้ อันเทียนเช้าเลย
สาวลุงนกทาครับ สวัสดีครับผม ไมค์ไม่ดังนะครับ ใครใจดีซื้อไมค์ให้นนท์ชัยนันท์หน่อยนะครับ สั่งแล้วก็ส่งมาที่บ้านเลยนะฮะ
กี่นาที
ไม่ได้ซื้อตัวหนึ่งกับตัวละ 8,000 อยู่แบบนี้
ฉันยังไม่ได้กินกาแฟเลย
บาทสองแก้วก็ 120 มึงเอาเงิน 120 มาให้กู เดี๋ยวกูจะทำให้
ไม่กินฟรี เอียงนะ บ่ชัดเว้าใหม่
เรวัตฮักไผ เว้าใหม่เดี๋ยวนี้
น้องบอสเซาไข้แล้ว
เซาไข้แล้ว
ไปโฟก ไปโฟกซุมื้อก็สิเซาอยู่ดอก
ว่าจะไปฉีดยาให้อยู่
ว้าย ไปตลาดกัน
<laughs>
จะออนไลน์อยู่หมด
พูดมาจากไหนก่อน
ไปตลาดกัน
สะออนฮะ
เออ ไปคุณหนูเนาะมื้อนี้
จะเป็นคุณหนูพวกเนาะ มาดามกีดเนาะ ตั้งแต่ผัวลาวเพิ่นทิ้งไปเนี่ย พ่อใหญ่กีดเปลี่ยนไปหลายอย่างเด้อพี่น้อง
อยู่บาง อยู่บางซื่อแม่ให้อยู่ใด
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมต้นไม้
แต่ว่าแบตเราจะหมดแล้ว
ไม่หมดด้วยหรอ
มันเหลือแค่ 10
ไม่เธอมันทำไม่ได้หรอก ไม่ต้องใส่มันหรอก ฉันใส่แบตให้เธอ อุ่นแล้วนะ สวัสดีแมตตี้จ้าอู้แมตตี้สีเหลืองเจลหอนตัวนี้
ขอบคุณแม่ตี้ครับ
ขอบคุณแมตตี้สำหรับเจลหอน
เราไปดูต้นไม้กัน
ไปดูต้นไม้กันนะคะ แป๊บนึงนะคะ
บอกว่าชีวิตเราไม่มีอะไรครับเราดูต้นไม้
คิดแล้วไม่มีอะไรหรอก ค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปนะคะทุกคนโอ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เดี๋ยว แหม เจซี่บอกว่าคิดถึงที่รักว่าสัน เธอน่ะล่ะ สวัสดีเจซี่พลล้ำ เจซี่บอกว่าคิดถึงที่รัก
ที่รักเนี่ย
เธอ <laughs> นึกว่า
อันนี้นะต้น มันนี่เป็นมันหลุมมันนี่มันหอดน้ำร่วงแล้วป่ะเนี่ย
ร่วงครับเนี่ยแต่ว่าสีมันแบบ เริ่มสีเป็นสีเขียว
เอาต้นไผ่เอาต้นไผ่หน่อยนั่น
ให้น้อยไปที่ไหน
มันสวยดี
เอาไปเลี้ยวต้นไผ่นานา นี่มันเป็นต้นละ10 บาท นี่
ฉันละเนี่ย
สาระแลเนี่ย
ซื้อไปเลย ต้นละ10 บาทหนึ่ง ตัดเอา
เบอร์ปลูกอยู่
ต้นงามๆ
เนี่ยต้น ไอ้อันนี้มันเป็นไม่ล้มลุกบ่พ่อ
หอนไก่
มันที่ไม่โดนบ่
10 บาทก็ถูกเลย สวัสดีทุกคนค่ะ
ก็สวย เมื่อกี้ไล่สาระพวกมันเนี่ยตัวเล็ก
เออตอนเลย
ลงโอนไม่อย่างเรียกต้อยเนี่ยโอ้โอ้โอ้
ศูนย์แล้วนะนี่ วิต้นอันนี้ก็สวยเด้
ต้นอย่างวะ
อันนี้มันซื้ออย่างเทียนฝรั่งเทียนฝรั่ง
ทาน
ผู้ใดสิสนับสนุนต้นไม้จ้า สวัสดีมาพี่ตาล สวัสดีพี่ตาลค่ะ อย่าง มันว่าอย่าง ฮะ มันว่าอย่าง เจ็ด มันว่าอย่าง แปด
มันอยู่ได้กี่ เอาคือว่าไทยเสือมันคู่
โบเปลี่ยนแล้ว โรงเรียนเลิกแล้ว
นี่เปิดแล้วนะว่าเขาจุด
เอียงนะ